สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมชมคุงเช่นเดิมกับ โอ เอส Update นะฮะสำหรับข่าวของเราในวันนี้ขอบอกเลยนะฮะว่ามันเป็นเรื่องแย่ๆที่เรียกได้ว่าหาทำกันสุดๆครับถึงแม้ว่าอีกในหนึ่งเนี่ยมันจะถือว่าโคตรครีเอทีฟเลยก็ตามก็ไม่รู้นะครับว่าคิดกันมาได้ยังไงนะฮะพวกท่านเนี่ยนะฮะว่าแล้วนะครับผมก็ขอเตือนทุกคนเลยนะครับว่าอย่าไปเลียนแบบเด็ดขาดนะฮะเพราะว่ามีสิทธิ์ช่องบินกันได้เลยนะครับ หลายๆคนนะฮะคงจะทราบกันดีนะครับว่าในประเทศญี่ปุ่นความนิยมของ Splatoon สาม นะฮะก็ต้องบอกว่ามันมาแรงมากๆนะครับผมตั้งแต่วันเปิดตัวจนถึงปัจจุบันเนี่ยโดยยอดขายนะครับปาเข้าไปแล้วครับเกือบ สี่ ล้านชุดนะฮะด้วยการใช้เวลาเพียงแค่ สาม วันนะครับเอาจริงๆตอนนี้น่าจะมี ห้าหก ล้านชุดไปแล้วมั้งนะครับและเกมนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เหล่า Vtuber ครับนิยมเล่นผ่าน live stream ให้เหล่าผู้ติดตามเนี่ยได้มาชมกันนะฮะแต่ดูเหมือนว่าบางคนจะมีไอเดียนะครับที่นำไปทำคอนเทนต์ผิดที่ผิดทางเกินไปหน่อยจนอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของเกมเสียหายได้เลยครับก่อนอื่นนะฮะต้องอธิบายให้เข้าใจกันก่อนนะครับผมว่า Splatoon มันเป็นเกมแบบไหนจะได้เข้าใจและเห็นภาพกันนะฮะคือต้องบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกม action shooting แบบทีมนะครับถ้าถามว่าใกล้เคียงเกมไหนก็คงจะเป็น Overwatch ครับคือแบ่งฝั่งนะครับแล้วก็พยายามกำจัดศัตรูฝ่ายตรงข้ามเพื่อทำคะแนนให้ได้จาก object ภายในเกมนะครับผมและฝ่ายไหนที่ทำคะแนนได้เยอะกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับเพียงแต่ว่าในเกมนี้ครับจะมีกิมมิคที่ไม่เหมือนใครอยู่ตรงที่ว่าตัวละครแต่ละตัวภายในเกมนั้นจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมบางตัวเน้นในการจัดการศัตรูได้อย่างรวดเร็วแต่บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นการจัดการศัตรูครับแต่จะเป็นการเน้นทาสีลงบนพื้นที่ครับซึ่งเมื่อหมดเวลาฝ่ายไหนครับสามารถสร้างพื้นที่สีของตัวเองได้มากกว่าก็จะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปนั่นเองครับ ทีนี้ครับความหัวใสในทางที่ผิดของ Vtuber กลุ่มหนึ่งนะครับก็คือการกระทำเกี่ยวกับพื้นที่ที่ถูกทาสีนี่ไปเลยครับโดยแคมเปญสุดหาทำนี้นะครับมีชื่อว่า Splatoon Adult Video ครับก็คือตามชื่อเลยฮะมันเป็นการ live stream เกม Splatoon สาม นี้นะครับที่แฝงไปด้วยคลิปหนังผู้ใหญ่ที่จะโผล่เข้ามาในไลฟ์นะครับด้วยการครับตั้งค่าความโปร่งใสของสีที่พื้นในเกมเนี่ยนะครับผมให้มันกลายเป็นศูนย์ครับหลักการเดียวกันกับการปรับฉากหลังโปร่งใสหรือว่าเจาะ green screen อะไรแบบนี้เวลา stream กันนั่นแหละครับผมแล้วพอในส่วนที่มันโปร่งใสนะครับมันโปร่งใสไปปุ๊บผู้ที่ทำการ stream ครับก็จะสามารถแทรกคลิปหรือภาพใดๆก็ตามครับที่ต้องการเนี่ยลงไปได้และในที่นี้ครับมันก็คือคลิปหนังอย่างว่านั่นเองนะครับผมโผล่มาแบบเต็มๆเลยนะฮะเพียงแต่ว่ามันก็จะแบบบิดๆเบี้ยวๆไปตามพื้นที่สีภายในเกมที่เขาสู้กับฝั่งตรงข้ามอยู่นะฮะซึ่งไอ้แคมเปญดังกล่าวนี้นะครับผมต้องบอกว่ามันมีทั้งสตรีมเมอร์และ Vtuber หลายรายครับเข้ามาร่วมเล่นกันด้วยนะฮะ แน่นอนนะครับพอเรื่องไปถึงเจ้าของแพลตฟอร์มเองนะฮะเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับทั้ง YouTube นะครับแล้วก็ Nintendo เนี่ยก็ได้มีการครับร่วมมือกันปราบปรามแคมเปญสุดพิสดารจากเกม Splatoon สาม นะครับที่เกิดขึ้นใน Twitter ด้วยนะฮะและโดยตอนนี้ครับทาง YouTube ก็ได้จัดการแบนบัญชีผู้ที่ไลฟ์สตรีมการเล่นแบบนี้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยให้เหตุผลครับว่ามันเป็นการละเมิดนโยบายของ YouTube ที่ห้ามนำเสนอเกี่ยวกับภาพเปลือยนะครับหรือว่าเนื้อหาเกี่ยวกับทางเพศซึ่งผลจากการแบนในครั้งนี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าส่งผลให้ช่องของ Vtuber หลายรายครับถูกแบนถาวรกันเลยทีเดียวครับคือปกตินะครับ YouTube มันจะมีการเตือนก่อนหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรเหมือนใบเหลืองใบแดงในฟุตบอลน่ะครับผมแล้วพอถึงขั้นที่สามปั๊บก็จะแบบเอ้ยแบนทั้งช่องทิ้งไปเลยแต่ที่นี่ฮะเรียบร้อยเลยครับทีเดียวคือไปเลยนะครับผมหนึ่งในนั้นนะฮะก็คือน่าจะเป็นช่องที่อ่านว่าซิกุเละนะครับผมหรือซิกเกอร์ผมไม่แน่ใจแต่เป็น VTuber ญี่ปุ่นก็น่าจะซิกุเละแหละมั้งครับที่ถึงขั้นครับต้องออกมาแถลงการขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับกันเลยทีเดียวส่วนทาง Nintendo ครับผู้เป็นเจ้าของเกมนะฮะแน่นอนเขาก็ดูไม่สนุกกับแคมเปญนี้ด้วยเช่นกันครับถึงขั้นออกมาตำหนินะฮะและประณามการกระทำเช่นนี้เลยว่ามันเป็นการทำลายหรือว่าด้อยค่าของตัวผู้ทำคอนเทนต์เองอย่างร้ายแรงเลยนะฮะและเป็นการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์เลยสักนิดครับผมนี่แถลงการออกมาเลยเรียกได้ว่าเป็นการเล่นพิเรนครับที่เลยเถิดกันไปพอสมควรเลยฮะจนทางแพลตฟอร์มและผู้พัฒนานะครับไม่โอเคด้วยทั้งคู่นะฮะอย่างไรก็ตามครับถ้าหากมีใจรักในการทำคอนเทนต์ก็ควรจะต้องให้ความสำคัญและเคารพกฎกติกาของสังคมรวมไปถึงแพลตฟอร์มนั้นๆด้วยนะฮะจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นครับเอาจริงๆครับเคสแย่ๆแบบนี้กับ Vtuber เนี่ยนะฮะบ้านเราเอาจริงๆก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นเดียวกันนะฮะและสิ่งที่มันแย่ก็คือพอมันเป็น Vtuber นะครับผมคนนอกนะฮะเขาจะไม่แยกแยะหรืออะไรเลยนะครับเขาเหมารวมนะฮะแล้วมันก็จะกระทบไปทั้งวงการด้วยนั่นสิครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะครับก่อนจากกันรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ